วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
ครูจำภาพของนักเรียนได้พอหวนนึกไปตั้งแต่นักเรียนเข้ามหนึ่งมารุ่นนี้ เป็นรุ่นที่จะบอกว่าน่ารักที่สุดแต่ความน่ารักของนักเรียนก็จะมีความซนอยู่ในหลายๆรูปแบบพัฒนาการของนักเรียนเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบขึ้นยังจะมีบางคนที่ยังเกเรซนแบบเด็กๆยังไม่โต แต่วันนี้พอนักเรียนก้าวออกไปเป็นผู้ใหญ่ครูก็มั่นใจว่านักเรียนทำได้
ขี้เกียจมากๆไม่เคยส่งงานอะไรเลยตั้งแต่ต้นเทอมจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ส่งเรียนก็ไม่เคยมาเรียนไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นห่วงเข้าใจไหมคะ
รุ่นสิบเก้าตอนอยู่มห้ายังน่ารักอยู่นะคะตั้งใจเรียนอยู่แต่ก็ถูกดุเรื่องการส่งงานดีตรงที่เขาไม่โดดเรียน เขาเข้าเรียน แต่บางทีเข้ามาอาจจะไม่ทำไม่เรียน นั่นอีกอย่างหนึ่งก็ดุเขาตลอดเตือนเขาทุกอย่างก็ทำด้วยความห่วงใยลูกศิษย์เนาะ
งานที่ประทับใจมากที่สุดก็คืองานลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์นะครับครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาล่าสุดนี้นะครับก็เห็นความสมัครสมานสามัคคีประทับใจรุ่นนี้มาก
ร้อยคำรักเป็นคำกลอนเพื่อสอนกล่าว ถึงเรื่องราวที่ประสบพบสมัย กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ถึงอย่างไรครูก็รักนักเรียนเหมือนเดิม
ไปสานต่อให้ครูนิดนึงก็คือฝากบอกเพื่อนๆว่าณเวลาที่เราอยู่หรือน้องๆที่กำลังอยู่ณเวลานี้นักเรียนทำอะไรไว้ให้กับโรงเรียนว่านักเรียนเองได้เป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของโรงเรียนส่วนหนึ่งให้กับน้องๆด้วย
พฤติกรรม เรื่องของความซนความแสบความเป็นวัยรุ่นของเขาเนี่ยก็จะมีความหัวร้อนอยู่ในตัวเยอะอยู่พอสมควรสำหรับรุ่นนี้ สิ่งสำคัญไม่ได้คำนึงเรื่องอะไรหรอกว่าเขาจะอะไรยังไงแต่คืออยากให้เขาจบ ไปด้วยความปลอดภัยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรมาทีหลังอะไรเงี้ยจบไปพร้อมเพื่อนพร้อมรุ่นกัน
ครูขอขอบใจพวกเราทุกคนนะคะ ที่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับสวนรังสิต อีกไม่นานพวกเราทุกคนก็จะจาก ถิ่นชมพูฟ้าไปหาประสบการณ์ณที่แห่งใหม่ สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราก็คือ อย่าลืมว่าเราเลือดเข้มข้นชมพูฟ้า ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเลือดชมพูฟ้านี้ติดตัวพวกเราไปเสมอ ใครเอ่ยที่เคยโดนครูดุเคยโดนครูตี ขอว่าอย่าโกรธครูเลยนะคะ
ที่เป็นวีรกรรมมากสุดก็คงจะเป็นไม่ได้เข้ามาเรียนในคาบนั้น แล้วก็ไปตามหาก็ไม่เจอ ก็เลยนึกถึงห้องที่เขาชอบไปอยู่ ก็เลยไปเคาะเรียกเคาะเรียกก็เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ก็ไปหาครูที่ปรึกษามาช่วยเปิดห้องให้ พอเปิดห้องมาอยู่กันหลายคน แล้วก็ก็เป็นคาบที่ต้องเทศนาไปว่าเออมันควรจะต้องเรียนยังไง เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยกับหลาย ๆ เรื่องกับเรื่องสอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เข้ามาทำงานในปีแรก ซึ่งจะตรงกับพวกเราตอนม หนึ่ง พอดี ความน่ารักตอนม หนึ่ง ที่ครูได้เจอทุกห้องเลย พอขึ้นมปลายมามาเจออยู่ม หก อีกความน่ารักนั้นมันหายไป อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าตอนเป็นเด็กเจ็บสุดก็แค่หกล้ม หมายความว่าอย่างน่ารักเลยการแต่งกายระเบียบวินัยทุกคนเคร่งครัดมาก แต่พอโตมาแล้วสิ่งพวกนี้มันหายไป แต่มันไม่หายไปจากไหนหรอกครับ มันอยู่ที่ตัวนักเรียนเอง ทุกอย่างเราเปลี่ยนมันแล้ว แต่เราทำกลับให้มันเป็นแบบเดิมได้ มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราพร้อมจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นคนดีได้ เราก็สามารถทำให้ได้
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่สร้างประทับใจครูไม่ลืม อาจจะไม่ตั้งใจเรียนขี้เกียจไม่เอาหนังสือมาเรียน แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกเราก็จบการศึกษาตรงนี้
โอ้โหมันไม่ธรรมดาเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ก็เรียบร้อยแต่ก็ทำงานช่วยงานดีนี่ค่อนข้างจะขยันเรียน เวลาเรียนนี่ก็สอนไปว่าไปด่าไปตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะประธานนะประธานนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆและไอ้ผู้ช่วยมันอีกบอกแล้วว่าอย่าให้เป็นประธานจะจบหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โหนี่เป็นห่วงมาก
เป็นรุ่นเดียวค่ะ เก่งมากเลย รักกันมาก รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่รักกันมาก เวลาโดดเรียนก็จะไปด้วยกันนะคะ โดดเรียนจะไปที่ไหนบ้าง ปีนหลังโรงเรียนออกไปไปที่แมคโดนัลล์นะคะ พอครูตามมาก็ดันไปเจอเพื่อนกลางทาง เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมา แต่เรื่องดีๆเนี่ยรุ่นนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นรุ่นที่ได้ประธานนักเรียน พี่ลีโอก็เป็นประธานแบบถ้าครูจะคุยกับลีโออย่างน้อยต้องสองสามรอบ เป็นรุ่นที่น่าจดจำ
ครูทุกท่านยังจำเรื่องราวของพี่ได้ทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่พี่ก้าวเข้ามาในรั้วชมพูฟ้า ไม่ว่าจะเรื่องดี หรือเรื่องร้าย ท่านก็ยังคงรัก และเป็นห่วงพี่ สั่งสอนพี่ พี่ยังจำครูคนแรกของพี่ได้ไหม พี่ยังจำเพื่อนคนแรกของพี่ได้ไหม เพื่อนที่พี่ไว้ใจ เพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าพี่จะมีทุกข์ หรือมีความสุข ลองหันไปข้างๆสิครับ เพื่อนที่อยู่ข้างพี่ตอนนี้ คงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพี่ ลองมองไปที่กระดานสิครับ ครูที่กำลังสอนพี่ตอนนี้ คงเป็นครูที่พี่รักมากที่สุด พี่ลองมองที่หลวงพ่อสวนกุหลาบสิครับ ที่พี่ไหว้ทุกวันก่อนเข้าโรงเรียน พี่ลองมองที่เสด็จพ่อสิครับ ที่พี่ไหว้ทุกวันก่อนเข้าเรียน ไม่ว่าวันข้างหน้า พี่จะใช้คำว่า โอ เอส เค อาร์ ไม่ว่ายังไง พี่ก็ยังคงเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกท่าน พี่ก็ยังคงเป็นพี่ของเรา น้องก็ยังคงคิดถึงพี่ และพี่ก็ยังคงเป็นลูกสวนกุหลาบที่มีเลือดชมพูฟ้าที่ไม่เคยจางหาย เพราะกุหลาบเปลี่ยนกระถางไม่จางกลิ่น กุหลาบเปลี่ยนถิ่นไม่จางสี กุหลาบเปลี่ยนแดนดินไม่สิ้นดี กุหลาบเปลี่ยนเดือนปีไม่สิ้นงาม
ขอให้พวกเราเนี่ยเอาประสบการณ์ เอาความสำเร็จที่จะเป็นการสำเร็จในการเรียน จะเป็นการสำเร็จในกิจกรรม จะเป็นการสำเร็จในเชิงต่างๆ เอาไปพัฒนาต่อยอดในระดับอุดมศึกษา แล้วกลับมาดูน้อง กลับมาทดแทนบุญคุณ ทดแทนสิ่งที่เราเคยได้เล่น ได้คุกคี ได้มีความรู้สึก จะเป็นความรู้สึกดี จะเป็นความรู้สึกเศร้า ครูอยากให้กลับมา เพราะว่าครูเชื่ออย่างหนึ่งว่าลูกสวนกุหลาบจะเป็นรุ่นไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ยังมีความผูกพันก็คือความรักโรงเรียน ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
การพัฒนาตัวเองทั้งในด้านความรู้แล้วก็ในด้านคุณธรรมด้วย
ครูก็ขออวยพรนะครับว่าถ้าใครที่ยังไม่มีที่เรียนนะครับ ก็ขอให้ได้ในรอบแอดกลาง แล้วก็ได้คณะที่เรียนภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เรียนจะก้าวต่อไปในอนาคต อย่าลืมนะครับว่าถ้าเรียนเลือกคณะที่ดี เลือกคณะที่เรียนชอบกับอนาคตที่เรียนเหลือนะครับ ก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่เรารัก แล้วก็เราก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอเรียนทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็คุณครูก็จะรอพวกเรากลับมาอยู่ที่นี่นะครับสวนรังสิตที่แห่งนี้สง่างามและอบอุ่นครับ
ครูก็ขออวยพรให้พวกเราไปเรียนต่อปริญญาตรี ขอให้เก็บเกี่ยวความรู้มาพัฒนาตนเองมาพัฒนาครอบครัว แล้วก็มาสู่ประเทศชาติ
สำหรับรุ่น สิบเก้า นะครับก็ขอให้เธอโชคดีในการสอบในการเรียนต่างๆก็โชคดีแล้วกัน
ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังนะคะ
สำหรับนักเรียนม หก รุ่นนี้นะคะขอให้ได้มหาลัยที่ดีๆสมดังความคาดหมายครูขออวยพรให้โชคดีทุกคน ค่ะ
ก็มีความสุขนะคะเพราะสุดท้ายสุดอย่างที่บอกค่ะ ลูกๆรุ่นนี้น่ารักทุกคนเลยนะคะรักนะคะ
ก็ขอให้ รุ่น สิบเก้า ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จสมหวัง กับ สิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้านะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่ลืมกันแล้วก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนด้วยนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
คุณพ่อสวนกุหลาบวิไลรังสิตเสด็จพ่อปิยมหาราชรห้านะคะลูกขอให้คุ้มครองหลานของป้าเภาด้วยนะคะลูกคิดอะไรสมความปรารถนานะลูกนะกลับมาหาป้าเภาด้วยนะ จ้ะป้าเภาจะร้องไห้แล้ว
จำจากไปด้วยน้ำตา วันเคลื่อนเดือนคล้อยลอยไป ยิ่งคิดแสนว่าวุ่นใจเราต้องจำไกล ไม่หวนมา ถิ่นเดิมของข้า โอ้แดนชมพูฟ้า ชั่วชีวิตข้า ไม่ลืม